ทอดปลาหลดจ้าเพื่อนๆ ปลาหลดของฝากจ้าเพื่อนๆ ตัวเล็กๆทอดกรอบๆเลยทุกคน กินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวเจ้าก็ได้จ้าทุกคน ปีละเทื่อ ปีละเทื่อเลยแหละข้อยว่า ข้อยจำได้ว่าข้อย ปีที่แล้วก็กินเทื่อหนึ่งเนาะ นี่จ้าทุกคน ของฝากของฝาก ทอดหอมๆจ้ะ เฮ็ดหยังก็เป็นคลิปจ้า เป็นคลิปส่งงานทุกคน อยากได้เงินเพิ่นก็ต้องทำงานให้เพิ่นเนาะ คลิปที่เป็นต้นฉบับ คลิปจากมือถือของเราเองจ้า แต่เดี๋ยวนี้ก็ ก็จะมีการทดสอบ บางทีก็ไปซ้ำกับคนอื่นนะทุกคน พยายามเอาหน้าตัวเองเข้ากล้องเข้าไว้จ้าเพื่อนๆ จะได้เป็นคลิปตัวเองเนาะ เล่นไปเล่นมาก็เมื่อยแล้วล่ะจ้าเพื่อนๆ บ่ค่อยเก่งนะ บางเทื่อก็ตามระบบบ่ค่อยทันจ้าทุกคน ข้อยก็เฮ็ดตามประสาข้อยนี่ล่ะ ผู้เฒ่าเนาะ นี่ทุกคน บางเทื่อหมู่ก็ต้องโทรมาบอก หมู่ที่เพิ่นอยากให้เราได้นำนะจ้า เพิ่นก็โทรมาบอกว่าต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายหลายจ้า จ้ะ มื้อนี้ก็นี่ล่ะ คลิปส่งงานข้อยทอดปลานี่ล่ะจ้า กับข้าว ปลาหลดจ้าทุกคน แต่น้อยน้อยข้อยก็เคยหาเดะปลาน้อย หากับแม่เนาะ หน้าเกี่ยวข้าวทุกคน มันสิเป็นปลาขอนล่ะมั้ง ข้อยจำได้ เพราะว่าข้อยออกจากโรงเรียนข้อยก็บ่ได้เรียนเนาะ ข้อยก็แม่พาไปเฮ็ดหยังข้อยก็ไป พาไปดำนาจ้างหยังข้อยก็ไป แต่ว่าเวลา อั่น เกี่ยวข้าวถ้ามันปลาขอนข้อยก็ไปกับแม่ข้อยม่วนม่วนทุกคน ม่วนอีหลีเดะตอนเป็นเด็กน้อย บ่ได้คิดอิหยังเนาะ มันก็เลยม่วน พอใหญ่มาแหน่ก็บ่ม่วนปานใด ต้องหาเงินนะจ้าเพื่อนเพื่อน บ่หาก็บ่ได้กิน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็มาชมคลิปด้วยจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า มากินนำกันทุกคน